คิดฮอดสอบบ่
เอาก็คิดฮอดตัวเนาะ พ่อคือหยังเนี่ย
คุยกันทุกมื้ออยู่แล้ว
เจ้าของบ่คิดฮอดผู้สาวติแจ็คกี้
คิดฮอดแล้วนะ คิดฮอดคอยจะเข้าบ้านแล้วนี่
อยากไปหยัง
เอาอยากไปหากันอยากไปให้กำลังใจกัน
หาเราเฮ็ดหยัง
นอนจับมือกัน
จับมือซื่อๆติ
เจ้าจับมือจะซื้อมาสั่น
จับซื่อๆตัวเนาะ
เออ